สำหรับพี่น้องเราที่เป็นคริสเตียนนะครับที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซู เราไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเอง จริงๆแล้วพระเจ้าเป็นเจ้าของเราในสองแบบนะครับ แบบแรกคือการสร้าง พระเจ้าสร้างพวกเรา ฉะนั้นพระองค์ก็เป็นเจ้าของเราโดยธรรมชาติ และแบบที่สองคือการสร้างใหม่ พระคัมภีร์สอนเราว่าถ้าเราอยู่ในพระคริสต์เราก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ และพระคัมภีร์ก็บอกเราว่าเราได้รับการซื้อด้วยราคาสูง และราคาที่พระเยซูจ่ายเพื่อได้เรามาคือเลือดของพระองค์นะครับ พระเยซูแลกมาด้วยเลือดของพระองค์ เราเป็นทาสของพระเยซูคริสต์เราเป็นทาสแห่งความรักของพระองค์ ฉะนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องเราสั้นๆนะครับว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรไปที่ไหนดำเนินชีวิตยังไง ขอให้เราคิดก่อนนะครับว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเอง แต่พระเยซูคริสต์ต่างหากเป็นเจ้าของเรา ฉะนั้นยกตัวอย่างครับ เช่น มันไม่เหมาะสมนะครับที่เราจะใช้ร่างกายของเราในการมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงาน เพราะร่างกายนี้ไม่ได้เป็นของเราเอง หรือยกตัวอย่างอีกเช่น การดูรูปโป๊หนังโป๊ก็ไม่เหมาะสม เพราะว่าตาเหล่านี้มีไว้เพื่อพระเยซูคริสต์และเราไม่สามารถใช้ตาของเราในการทำในสิ่งที่ต่อต้านพระองค์ หรือการพูดโกหกหรือนินทาว่าร้ายคนอื่น ไม่เหมาะสมเพราะอะไรครับ ปากนี้ไม่ใช่ปากของเราเอง มันเป็นของพระเยซูคริสต์ฉะนั้นพระคำของพระเจ้าเป็นตัวกำหนดว่าเราจะใช้ปากของเรายังไง จะใช้ร่างกายของเรายังไง เราจะคิดอะไรทำอะไร ก็ขึ้นอยู่กับพระองค์นะครับ ก็ขอให้พี่น้องเราทุกคนตั้งใจแน่วแน่ว่าเราจะดำเนินชีวิตเพื่อพระเยซูคริสต์และไม่ใช่เพื่อตัวเราเองอีกต่อไป